สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกม รีวิวใจ ชอบไหมถามใจดู EP 46-9 ครับ ก็ วันนี้วันพฤหัสครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มี quest อะไรให้เล่นบ้างนะครับ ก็จะมี นี่ อันนี้นะครับก็คือเอาชนะผู้หลบหนี หรือระดมพลล่าสัตว์ประหลาดนะครับ ก็ได้คะแนน180,000เลยนะเนี่ย แล้วก็เอาชนะผู้หลบหนีเนาะ มาเดี๋ยวเราจะลองตีทั้งคู่ให้ดูนะครับ ไปรวมพลแล้วหนึ่ง นี่เห็นไหมคนเปิดระดมพลกันเต็มเลยนะครับ ก็ตีผู้หลบหนีก็นี่ครับเสิร์ชเลยครับ ตอนนี้ผมตีได้ถึงเวล15นะ เวล16มันยังไม่มา อันนี้เราก็ปล่อยให้มันไปตีเลย มันก็จะวิ่งต้องแนวต้องแนวต้องแนวไปนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นการเปิดนะ แบบ เปิดเองอะ่ะ ถึงจะได้นะ เพราะเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่ไปนะ แล้วก็ในเนี้ยเนาะมัน เนี่ยมันขึ้นว่ายังไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้การสนับสนุนนะครับ ผมแอบหมุนเล่นไปแล้วครับ ปลดล็อกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ35วันนี้แหละ เพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับ กับ การได้รับน้องหมีนะครับ นี่เราก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับ ก็นี่พอครบปลดล็อก35เราจะได้ตัวแบรี่ชาร์จ อีก20ส่วนนะครับ อีกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวแต่เลขเว้ย ได้ส่วนด้วย อีกหนึ่ง อะไรวะ คือมันก็ไม่เกลือหรอกถ้าถามอะแต่แบบ อย่างอื่นบ้างก็ได้ โอเค ดูดิ เราตีไปแล้วนะครับ ดิเห็นไหมตีหนึ่งตัวขึ้น60,000นะครับ นี่ขึ้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองระดมนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดออโต้เข้าก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเข้าทับ ชาวบ้านไปก่อนนะ เราจะไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวรอจะกู้26วิถ้า26วิเราไปอัพน้องหมีกัน นี่น้องหมีครับ น้องหมีขี้โวยวาย นี่ กระทืบบ้านด้วย นี่ ผมยังไม่ได้เอาคลิปน้องหมีให้ดูเนาะ นี่ น่ารักใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ทัพกลับมาถึงบ้านแล้วครับ เราก็ ส่งจ้า อ่ะ 26 ได้อยู่ เราก็จะจัดทีมหนึ่งครับ ส่งไปเลยนะครับ ทีนี้ก็รอให้ชาวบ้านเข้านะครับ แล้วก็จิ้มเข้าร่วมแบบโน้ตด้วยนะครับ เผื่อได้เข้าไปเอาของเอาชาวบ้าน นะครับ โอเค มันวิ่งไปแล้วอีกหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวเราไปอัพน้องหมีรอนะครับ นี่ รวมแล้วนะครับเมื่อวานอ่ะ มันได้มา 32 ส่วนใช่ไหมวะ นั่นแหละ แล้วก็นี่ได้เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงจะได้2ดาว เดี๋ยวเพิ่มไปเลยก็ได้ครับ มันมี quest อยู่ นี่น้องหมี level up นะครับ น้องหมีน่าเล่นอยู่นะ มันเป็นตัวสายแท้งอะ ถ้า HP ต่ำกว่า 60 Attack จะเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกๆการโจมตี 5 ครั้ง ครั้งถัดไปเป้าหมายจะสร้าง damage โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นสงครามข้างนอกนะ อันนี้ทำให้มึนงง 8% เพิ่มเด็กกองกำลัง แล้วก็ความร้ายกาจ ร้ายกาจ เอาอย่างละหนึ่งก็ได้ อ้าว ไม่พอ อ๋อ อันนี้อัพไปแล้วเนาะ โอเค ไหนดูดิ ทับไปหรือยัง เดินหรือยัง ยัง คนยังไม่ครบแน่เลย ใช่ครับ คนยังไม่ครบ ตอนนี้ทัพผมอ่ะ จุได้ 196,846 คนนะครับ ก็ นั่นแหละ อัดมากันให้ผู้ ตอนนี้ก็หลายคนก็ไป 200,000 แล้วเห็นปะนี่ อย่างโกรูฟู ก็ได้ 250,000 นะครับ แล้วก็ผมได้ 190,000 190,000 190,000 แล้วก็ 190,000 กัน ส่วนใหญ่จะได้ 190,000 นะ น่าจะขึ้นอยู่กับตัวฮีโร่ด้วยนะครับว่า ใช้ตัวฮีโร่ตัวหลักตัวไหนนะครับ ว่าให้ไปเอาของอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวนะ นี่มันมีอันนี้นะครับ ก็ถ้าได้ฮีโร่2ดาวจำนวน2ตัวนะครับ นี่เราก็จะได้ส่วนเพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าพวกนี้เรายังไม่มีเลยนะ เรามีแค่2ตัวนี้นะครับ อันนี้การต่อสู้อีลิทเนาะ เหมือนอันนี้คืออะไรอะล็อกอินทุกวัน และต่อสู้เคียงข้าง อย่าบอกนะว่าวันนี้อีลิกแจกไอตัวผู้ชาย วิธีดูอะง่ายๆเลยนะครับ ว่าวันนี้แจกอะไรถ้าตีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จิ้มตัวไปเลย นี่เห็นปะ นี่มันจะบอกว่ารางวัลที่ได้หรือรางวัลที่อาจจะได้ ก็คือนี่ครับ ได้เศษตัว ฟูฟิลินะครับ ก็ มีโอกาสได้แหละ แต่บางทีก็ไม่ได้นะ หรืออาจจะได้ตลอดก็ได้ ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่า ตัว รายงานอะ ตัวเนี้ย บางทีเข้าร่วมก็ได้ บางทีไอ้นี่เองก็ได้ ก็ไม่ได้ก็มีนะครับ นี่แหละ นี่ มีบาดเจ็บแค่2เดินทับหรือยังวะ ยัง โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูอื่นว่าอัพอะไรได้อีกไหม อ๋อ อันนี้มีเก็บของ น้องหมีขี้โวยวายมากครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมไปตีอารีนานะครับ ทุกวันนะ ของผมก็วันก่อนนู้นน่ะ วันแรกๆที่เล่นน่ะลืม เอาตัวนี้ ย้าย ใช่ เพราะว่าน้องแซ่ตีแรงมากนะครับ ไอตัวระเบิดตัวเนี้ย แทบจะแบบ drop กว่าเลยอะ เราก็จะเอาน้องแซ่ไปไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อ ให้ตัว2ตัวหน้าเขาทน damage ไปก่อนนะครับ ก็ตำแหน่งการวางอ่ะ มันทำให้เราผ่านด่านง่ายขึ้นด้วยนะ ก็ลองสับเปลี่ยนจับวางอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะ ไปดูดิ มันเดินทับไปหรือยัง โอเค มันเดินทับไปแล้วครับ นี่สรุปอันดับนะครับ อันดับที่แล้วอารีนาได้ที่110นะครับ ได้110อันนี้แข่งขันผู้เริ่มต้นนะครับ นี่ได้อันนี้14วันครับ แม่งโคตรเท่อะ แต่ได้แค่14วันเอง ผมได้อันดับที่18นะครับ ในการเพิ่มพลังมือใหม่นะครับ แล้วก็มี นี่ตัวเอทเนี่ย ผมได้ที่53พูนะ โอ้ กิลผมติดเยอะอยู่นะเนี่ย เราสู้คนเติมไม่ไหวหรอกครับ ถ้าเราแบบเราไม่เติมเลยนะ อันดับผมอะถือว่าไม่น่าเกลียดนะ อันดับผมถือว่าไม่น่าเกลียด อ่ะ ชนะแล้วว่ะ อะไรวะ นี่ เห็นไหม ไม่ได้ คือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ส่วนกับไม่ได้ส่วนอยู่นะ แต่รอบเนี้ยคือไม่ได้ โอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูคะแนนนะครับ ได้180,000ไหม 180,000หรือ160,000นะ อ๋อ 180,000นะครับ ก็60,000ใช่ ตอนนี้ได้180,000จริงๆครับ นี่ ก็จริงๆอ่ะ มันถ้า180,000ใช่ไหม เราตี10ตัวก็ได้แล้วนะ เนี่ย เอาแค่ทะลุเป้าอ่ะ ตี10ตัวก็ได้ละ แต่ก็มันมีอันเนี้ยอยู่อ่ะ เนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าอันนี้ได้ไปนะ เดี๋ยวลองดูนะอ้าว โดนดึงไปแล้ว แมว <laughs> ไอ้โดนดึงทับไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวหยุดก่อน จริงๆอ่ะ การตั้งออโต้เพื่อให้ตัวละครเราอ่ะ เข้าไปในทับแบบออโต้นะครับ แบบเนี้ย มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ถ้ามันยังไม่ถึง50นี่ เห็นปะ นี่50ก็คือถ้าถึง50ปุ๊บ เราจะไม่ได้ของรางวัลพื้นฐาน เข้าใจคำว่าของรางวัลพื้นฐานไหม มันจะมีของรางวัลพิเศษกับของรางวัลพื้นฐานนะครับ เช่น จิ้มเนี่ย อันเนี้ยคือของรางวัลพื้นฐานเว้ย แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เช่น เมื่อกี้ที่ว่าเป็นมีอาเนาะ มันจะมีเขาเรียกอะไรนะ กิจ มันยังขึ้นอยู่ไหมนะ มีอา ไม่ขึ้นละมั้ง มันจะมีของมีอาครับ ที่มันจะเขียนเนี่ย ไอเขาเรียกอะไรนะ ที่มันจะเป็นรูปกล่องของขวัญแบบนี้เหมือนกันอะแต่พอจิ้มเข้าไปแล้วปุ๊บอะมันจะขึ้นว่า ได้ส่วนมีอาถ้าเข้าร่วมเงี้ยครับ หนึ่งมีโอกาสได้ส่วน1ชิ้นเงี้ยนะ อันเนี้ยคือรางวัลพิเศษที่มันจะให้ คือบางทีเข้าไปตีปุ๊บอะอย่างของผมอะผมทิ้งไว้ทั้งคืนใช่ไหมล่ะ จริงๆอะมันเต็มตั้งแต่กลางวันแล้วแหละ ไอ้50เนี่ย แต่พอแบบกลางคืนอะเราก็กด auto เหมือนกัน แล้วเราก็กด auto มีอาด้วยนะครับ มันเข้าไปก็จริงเว้ย แต่ว่ามันได้แค่ส่วนมีอาแต่ว่าไม่ได้ของพวกทรัพยากรพวกนี้เลย จริงๆ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออว่ะ ก็ดีนะ อุ๊ย เดี๋ยว เมื่อกี้เราตีไอ้นี่อยู่ เราจะไม่ใช้เยอะนะครับ ตัว Y นะ Y ที่เราดองไว้ เราจะใช้เนื่องในจำเป็นเท่านั้นนะครับ ในกิจก็ลืมใช้ก็มีนะ ไอ้ตัว Y เนี่ย แบบ โอ๊ย อย่างวะ แล้วก็เดี๋ยวนะ จริงๆกดใช้อย่างเงี้ยง่ายกว่านะ เพราะว่ามันมีเรดาร์อยู่นะครับ
Go, go, go!
เราก็ทำเรดาร์ไปเลย
Forward! Move it, move it!
ตอนนี้เรดาร์ของผมอะมีอยู่ กี่แบบวะ มีล่ม มีตัวเป้าหมายนะครับ แล้วก็มีตัว หัวอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วก็มีไอ้หัวไฟเนี่ย ไอ้หัวไฟจริงๆไม่นับเป็นเรดาร์ด้วยนะ เพราะมันขึ้นมาตลอดนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ มันไม่มีชั่วโมงจำกัดด้วย มันเป็นการผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านเลเวลไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ที่ไม่ต้องใช้ทับก็คือเจ้าล่มเนี่ย นะครับ ล่มเนี่ยมันจะเป็นเหมือนส่งกองสอบแนมที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวทัพทหารไปนะครับ แล้วก็ ไอ้หัวเนี่ยก็จะเป็นไปตีแบบเหมือนตี monster เลย ส่วนอันนี้จะเป็นการเข้าไปตี ไม่พอ เดี๋ยวนะ เติมก่อน นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปตีครับ นี่ แล้วเราก็เปลี่ยน แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ ด้วยความที่เรดาร์มัน ทำยังไงก็ผ่านอะ เขาจะส่งตัว monster หรือตัว คู่ต่อสู้อะ แบบไม่เก่งมากมาให้เรา เนี่ย อย่างที่เห็นเนาะ ของผมเนี่ย พลัง1,300,000ของผมพลัง1,300,000นะ ตัวคู่ต่อสู้อะพลังแค่380,000นะ นี่เราก็ได้ซับมาใช้เพิ่มแล้วเย่ ไหนดูซับสิ นี่ ก็หลังจากอัพบ้านไปนะครับ ผมกดอัพ ไอ้นี่ไปเมื่อคืน ห้องผู้คุม ตอนนี้ผู้คุมแบบ18แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งอัพวิจัยด้วยนะ เพื่อที่จะปลดล็อก คิวทับคิวที่4นะครับ ก็นี่แหละ รอให้วิจัยเสร็จ3ชั่วโมง แล้วก็ค่ายทหาร เหมือนเน็ตจะหลุดอยู่นะเมื่อกี้ ช่วงนี้เน็ตที่บ้านผมไม่ค่อยดีเลยอะ ไม่รู้มีใครเป็นไหมขอนแก่น ไม่รู้ทรูกับดีแท็กทำอะไรนะ ผมใช้เน็ตมือถือนะ ไม่ได้ใช้เน็ตบ้านนะครับ ก็ บ้านไกลก็อย่างนี้แหละ จริงๆมันมีเน็ตบ้านนะ แต่หมายถึงบ้านไกลจากตัว อยู่กับครอบครัวนะครับ ก็คือมันมีเน็ตอยู่แล้วแหละ แต่ว่า อ้าว ลืมมาเก็บของอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ได้ไวน์มาเพียบเลย ก็ด้วยความที่บ้านห่างกัน บ้านหลังติดๆกันห่างกันมากครับ ทีเนี้ยด้วยความที่Wi-Fi ไม่ถึงอ่ะ เราก็เลยต้องใช้เน็ตมือถือในการเล่นเนาะ ก็จริงๆก็ชิลๆนะ ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเราเติมเป็น บุฟเฟ่ unlimit อยู่แล้วไง 20 เมกนะครับ ก็ 200 กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ก็ใช้ไปขำๆนะครับ โอเค อันนี้น่าจะครบหมดแล้วอ่ะ เข้าร่วมออโต้ไปก่อน น่าจะครบแล้วนะครับ อ๋อ นี่ มีรับสมัครทั่วไป เอ้ย ยังดีได้ส่วนมา ถึงจะเป็นส่วนสีฟ้าก็เถอะ สปินฟรีนะครับ อ่ะ ไอ้7เนี่ย ถ้าได้ครบอะ ผมคิดว่ามันได้โบนัสนะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะกดดูตรงไหนวะ นี่ไงได้777หีบนำโชค เนี่ยมัน ต้องซื้ออะแต่ว่าตอนนี้เงินอะเราใช้ไปอัพอย่างอื่นกันอยู่นะครับ ก็คืออัพทั้ง บ้านในคุก อัพทั้ง ห้องขัง แล้วก็อัพเนี่ยพวกของต่างๆนะครับ เพื่อจัดการกับอารมณ์นักโทษนะครับ ซึ่งเงินตอนนี้มีอยู่10ล้านก็จริงแต่ว่าคิดว่าอาจจะไม่พอนะ อาจจะไม่พอ นี่ โอเค ยังเป็นผลิตไดโนเสาร์อยู่ ยังไม่ปลดล็อกนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องรอนักโทษเวล6เข้ามาก่อนนะครับ เราน่าจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ห้องขังเปลี่ยนเป็นปานกลางนะครับ คิดว่าปานกลางพอจะรับไหวอยู่นะ ที่แบบค่ามันไม่ต่ำมากนะ ก็ถ้านักโทษเริ่มเครียดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะปรับไปเป็น น้อยนะครับ เราก็จะได้ของน้อยแหละ ก็เอาแบบ พอมีพอกินไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยว ใกล้ได้อัพแล้ว ดูทหารดีๆนะ เพราะว่า ของผมอะโรงพยาบาลอะ 15,000ก็จริงนะ แต่ว่าถ้าสมมติแบบ ถ้าเกิดมีคนมาตีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ต้องระวังเรื่องความจุโรงพยาบาลด้วยนะว่า อย่าลืมกดเข้ามา รักษาพยาบาลด้วยนะครับ เผื่อเต็มเผื่อขาดเผื่อเกิดศึกนะ อย่างเมื่อคืนก็มี ตีกันอยู่นะ มีน้องคนหนึ่ง ถามคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ก็ ถามว่า ตั้งค่ายทำไม ทำไมต้องตั้ง ตั้งดีไหม หรือว่าตั้งเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิธีการตั้งค่ายก็แค่จิ้มตรงนี้ครับ ยึดครอง มันก็จะ อันนี้ทหารไม่เหลือแล้ว ก็มันก็จะเป็นตั้งค่ายก็คือจะเป็นบ้านนะครับ ตั้งอยู่แบบเนี้ยเลย เป็นแคมปิ้งเล็กๆนะครับ ตั้งอยู่เลย อันเนี้ยเอาไว้เวลาเขาเดินมาตีเราเว้ย เขาเดินมาไกล เช่นเดินมาเป็นชั่วโมงใช่ไหม เราก็เอาค่ายไปตั้ง คือถ้าบ้านใกล้อะมันเดินแป๊บเดียว แต่บางทีเขามาเราอยู่ใจกลางเพื่อนอย่างเงี้ย กว่าเขาจะเข้ามาตีเราอะมันไกลอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ เราก็เอาทหารไปซุก มันเป็นเทคนิคการเล่นนะครับ ในการที่ เรารู้ตัวแหละว่าบ้านอย่างเช่นของผมบ้าน 18 เนาะ โดนบ้าน 20 ตีอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรารู้แน่นอนว่าเราแพ้เพราะว่าเวลทหารด้วย นะครับ เราก็จะเอาตัว ทหารอะที่อยู่ในค่ายทั้งหมดอะไปซุกนะครับ ก็คือจะเอาออกไปตั้งค่ายนะครับ ทีนี้การสูญเสียทหารก็จะน้อยลง เช่น เมื่อคืนมีศึกกับกิลหนึ่งนะ นี่ อย่างที่เห็นนะครับ อันเนี้ยคือเขาเอาทหารไปซุกนะ แต่เนี้ยเอาทหารไปซุก พอเอาทหารไปซุกปุ๊บ เนี่ยเห็นปะ มันมีแค่เห็นแค่กองกำลังของเรา ไม่เห็นกองกำลังของอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ เห็นแต่บัฟนะครับ เห็นปะ เนี่ย ก็คือเขาเอาทหารไปซุกนะ ก็คือเขาเสียแค่ทรัพย์ แต่เขาจะไม่เสียทหารเลย และเราก็ไม่เสียทหารด้วย อันนี้คือในกรณีที่เรารู้แน่นอนว่าเราแพ้ เราต้องเอาทหารออกนะครับ โอเค วันนี้คลิปเริ่มยาวแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ